อิหยัง
เอาแบบนี้ตอนก็ได้
โอเคค่ะ
ตื่นเต้นเลย
ต่อไปนายนิพนธ์ค่ะ นิพนธ์อินทิแสง แล้วก็นินวดี เอ้ย นินวิภา นินวิภาแว้งชัยภูมิ
ค่ะป้าถอนป้าถอนมาฉีดยาเจ็บไหมป้า
สวัสดีค่ะ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่
นิดเดียว
ค่ะ
เนาะ
ดูสิ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ค่ะมาเจอคุณหมอตุ้ยนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอ โหแรงเลยอ่ะ ค่ะ บ้านเรามากี่คนค่ะ
คุณหมอมาคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
ป้าไปนั่งพัก
ค่ะ เดี๋ยวเราไปนั่งก่อนนะคะเนาะ คนเยอะนะคะเด้อ เจอคุณหมอตุ้ยด้วยนะคะสวัสดีค่ะโอ้คนเยอะว่ะวันนี้คนเยอะนนน้องแจ๊ดกำลังจะตามมานน <laughs> ค่ะ รออาการ30 นาทีแล้วค่อยกลับบ้านนะคะ คนไม่ค่อยเยอะบ้านเราก็แค่นี้ละค่ะ อำเภอของพวกเฮาเด้อค่ะเด้อ แต่ละตำบลแต่ละตำบลก็สิมารวมกันฉีดอยู่นี่เพราะว่าถ้าเกิดออกไปบ้านนอกเฮากะต่างคนต่างหมู่บ้านกะมันคนบ่ค่อยหลายเนาะแล้วแต่ผู้ใดสิอยากฉีดบ่อยากฉีดไง ค่ะกับเพิ่นก็เลยให้มารวมกันที่อำเภอ แต่ช่วงหนึ่งนั้นเพิ่นก็ออกไปอยู่ที่สน.สันแวเนาะค่ะเนาะกะ พวกนั้นตอนนั้นหนูก็แบบพากันไปส่งกับข้าวกับน้ำก็เลยบ่ได้มาเนาะค่ะเนาะก็เลยได้มา ฉีดวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณหมอเนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ